อะไรที่ทำให้ยาสีฟัน Glister ครองใจคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน เรารู้ดีว่าปัญหาสุขภาพฟันคือสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องเสียความมั่นใจ ด้วยเหตุนี้ยาสีฟัน Glister จึงถูกวิจัยและพัฒนาเพื่อช่วยแก้ปัญหาสุขภาพฟันอย่างรอบด้าน เริ่มตั้งแต่ปัญหาคราบต่างๆ โดยเฉพาะคราบพลัค ชา กาแฟ และบุหรี่ คราบเหล่านี้จะทำให้เกิดสีสะสมที่ผิวฟัน หลายคนจึงเผชิญกับปัญหาฟันเหลืองเป็นคราบไม่น่ามอง แต่ด้วยยาสีฟัน Glister ประกอบไปด้วย Hydrated Silica สารขัดฟันละเอียดที่มีอนุภาคขนาดพอเหมาะ จึงช่วยขัดคราบที่ผิวฟัน และทำให้ฟันขาวสะอาด โดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน ปัญหาคราบต่างๆ จึงลดลง ฟันผุก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยเช่นกัน สาเหตุของฟันผุเกิดจากการที่เรากินอาหารแล้วทำความสะอาดไม่ดีพอ เศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟันจะถูกแบคทีเรียในช่องปากย่อยสลายและปล่อยกรดออกมา ซึ่งกรดนี้เองคือตัวการที่เข้าไปสลายแร่ธาตุที่ผิวเคลือบฟัน เมื่อแร่ธาตุที่ผิวเคลือบฟันถูกสลายมาก ก็จะทำให้ฟันผุในที่สุด ยาสีฟัน Glister จึงเสริมพลังด้วยรีมิแน็ก ช่วยในการคืนแร่ธาตุสู่ผิวเคลือบฟัน ที่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีส่วนช่วยเร่งการคืนแร่ธาตุกลับสู่ผิวเคลือบฟันได้ดีขึ้น จึงช่วยลดการเกิดฟันผุและทำให้ฟันแข็งแรง ด้วยพลังแห่งการขัดและคืน จึงทำให้ยาสีฟัน Glister ช่วยทำความสะอาดฟันได้ดียิ่งขึ้น และป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงใช้แค่นิดเดียว ซึ่งส่วนผสมอันทรงพลังทั้งสองนี้ ได้มาอยู่ในยาสีฟัน Glister ทั้ง 3 รสชาติแล้ว ยาสีฟัน Glister รสมิ้นท์ ช่วยขจัดคราบพลัค พร้อมให้ลมหายใจหอมสดชื่น ยาสีฟัน Glister White Tea รสชาขาว ช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก และช่วยให้ลมหายใจหอมละมุน และเพื่อเป็นการป้องกันที่ยาวนานยิ่งขึ้น ใหม่ Glister สูตรสมุนไพร เอาใจสายรักธรรมชาติที่พิเศษกว่าเดิม ด้วยการผสานพลังจากสมุนไพร 11 ชนิด และไมโครบีดส์แบบย่อยสลาย กับคุณสมบัติช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปาก และช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง ด้วยคุณสมบัติที่หลากหลายในยาสีฟัน Glister นี้ จึงช่วยแก้ปัญหาได้อย่างรอบด้าน จนครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน สุดท้ายนี้ เพื่อการดูแลสุขภาพช่องปากที่ดียิ่งขึ้น เราจึงควรดูแลฟันให้รอบด้าน ดังนั้นขอแนะนำ แปรงสีฟัน Glister ขนแปรงนุ่ม หัวแปรงปลายเรียว เข้าซอกซอนได้ดีขึ้น น้ำยาบ้วนปาก Glister Anti Plaque ชนิด Concentrate ช่วยลดคราบและแบคทีเรียในบริเวณที่การแปรงฟันเข้าไม่ถึง ไหมขัดฟัน Glister ใหม่นุ่มลื่น ทำความสะอาดซอกฟันโดยไม่บาดเหงือก สเปรย์ระงับกลิ่นปาก Glister ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น มั่นใจตลอดวัน Glister ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปกป้อง และดูแลสุขภาพช่องปาก เทคโนโลยีจากอเมริกา ให้เรายิ้มอย่างมั่นใจได้ตลอดวัน พร้อมรับประกันความพอใจ ยินดีคืนเงิน เราพร้อมให้ท้าพิสูจน์แล้ว เพียงเข้าไปที่ www.amway.co.th และเลือกซื้อสินค้าที่ท่านต้องการได้ทันที ติดต่อนักธุรกิจแอมเวย์หรือ Amway Contact Center 027258000 Glister จากแอมเวย์